สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนที่มาเบิ่งมาชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำ บ้านนามื้อนี้พ่อน้องหลีดเพิ่นเก็บหมากน้ำขึ้นไปให้เนาะ แล้วก็กับมื้อนี้เขาสิมาปั่นข้าวแหน่ ก็เลย ลงมาหาเพิ่น จักเราไปทางใดวังใดยังเห็นอยู่ มาย่อเขาซอยบ่ดาวบ่ดาวยังเจ็บเข่า ยังเจ็บอะนะ เฮาอีกก็ย่อได้อีดอกแต่ว่ามันหนักเขา เอาเขาขึ้นเล่าซอยบ่ดาว ลงลงลูกลง มาน่ะก็มาน้ำได้ปะลุงเอ้ย มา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 ย่างมาลูกย่างมา ใส่หมวกใส่หมวกว่าหล่นนี่ ว่าหล่นสิตากแดด มาหาพ่อน้องดีดมาหาพ่อน้องดีดไปย่อเขาซอยพ่อดาว โอ้ยเบิ่งได้เด้คือบ่เห็น หมากน้ำเพิ่นเป็นหลายเพิ่นบิดมาให้เฮาให้หลานเพิ่น เขาก็อย่างหนึ่งเขาลูกเคยแล้ว มีไผอยู่เถียงบ่น้อ ใส่หมอยอยู่ ที่หน้าพ่อน้องดีด นี่ หมากน้ำ หนึ่งกินกับป่นกับแจ่ว บนโต๊ะอยู่ มันล่ามใส่เถียงนาละ เขาลูกสาวกับลูกเขยแล้วบ้าโถ เขาอันนั้นเด้ เขาตัดแน่เกี่ยวแน่ เคยเราก็เฮ็ดหลายเติบได้เฮ็ดนาปีนี้ กลุ่มพอได้กินอยู่ดอกคันเขาบ่ขายเนาะพี่น้อง พอได้กินเขาคิดว่า เขาหลายเติบให้พวก หลายๆกระสอบเติบได้นี่เขากอง เอี้ยนหน่อย แต่ว่าบ่มีเขาเล่าแล้วพี่น้องเขาลูกเขาลูกสาวกลางกับลูกเขยเล่า เท่าที่เห็น เขาเล่านะพังเบิ่งปีหน้าเราสิเฮ็ดหน้าหวาน กันลูกสาวเราเฮ็ดเราก็บ่ป้าให้ลูกสาวเราเฮ็ด เพราะว่าหมามันก็งามอยู่เด้นี่ เกี่ยวไว้โอ้ยได้หลายสอบอยู่ดอก มันสี่สิบปลายสอบผู้ไปจักเพื่อแล้วเบิดห้ามสบายดีปะลุงแน่ลูก สบายดีปะลุงมื้อนี้มาบุกเที่ยงหน้าพ่อน้องหลีด อันนี้ลูกรถลูกเคยแล้ว มากับพ่อให้ดอก ลูกเคยเราก็ นี่แหละยังเขาเรือหลายเติบได้พี่น้องเขา ลูกเคยกับลูกสาวพ่อน้องหลีดนี่ ถ้าที่พี่น้องเห็นนี่ ยังเรือหลายเติบอยู่เขาเขานะ เหลือหลาย ประมาณได้ สี่สิบห้าสอบผู้เจ้า ตัดได้หลายก็ดีไว้ให้ไว้ให้ยายนำ พูดของน้องถีดกะว่าสิปั้นให้นาง หักสุดท้ายแล้วจักสิเหลือจักสอบ น้องหลีดก็ได้ เอาเงินไปนั่น เอาเขาไปก่อนนั่น ได้เป็นหาสอบซะ ขายน่ะสี่สอบ กับเพิ่นยืมเฮากินนำช่วงอะ กระสอบหนึ่ง ก็ประมาณสอบหนึ่งก็เป็นหา หาแล้วก็ น่าเอาเงินอีกห้าร้อย แต่ว่าบ่เกี่ยวกับเงินเดือนนี่เงินที่เพิ่นยืมไปก็เพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นเอาก่อนหั้นนะ เหลือเท่าใดจั่งหักเอาแล้วจักสิเหลือจักสอบพี่น้องก็ เบิ่งตามสมเหตุสมผลหั้นแหละเนาะ ตามแม่ย่ากับบ่าวดาวเป็นคนตัดสินใจ ให้เท่าใดก็ได้ ตามสมควรที่นางเฮ็ดหั้นแหละ ปันให้ พอได้กินแล้วก็กับข้าวเขานี่แหละเขาก็ ไว้ให้ยายกินอยู่ติเขาก็ไปขายเบิด ไปลูกปะไปหาแม่ย่าปะ มาหาพ่อหน่อย พอเห็นนะหามเนาะ ขี่รถน้องเนยลงมา หมอนี่ย่างบ่ไหวแล้วหมอนี่ โอ้โอ้โอ้เซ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  หาแม่ย่าบ่ลูก ก็บ่ได้ไกลกันดอกจากเพื่อนเฮานั่นเด้นะเพื่อนเฮาก็ แนมเห็น ถ้ามันแดด ไป หาเนยเนาะบัดนี้ ยืนบ่ สิยืนบ่
ไข่เห็นอยู่
เด็ดนั่นเนย เฮาน่ะก็บ่เบิดจักเทื่อมาอีกแล้วเนยมาอีกแล้วคนน้อยนะอยากลงมาเล่นบ่อยากอยู่อยู่เถียงก็ได้ ไปไสก่อยขึ้นรถไฟฟ้ามาหาสิไปไสอืออือสิมานำเอื้อยพี่
อ่ะอ่ะ
เอื้อยไปเลี้ยงงัวเอื้อยไปเลี้ยงงัวว่ะ
อย่ามาใกล้ห้ามอย่ามาใกล้ไปลิ้นไปเฮ็ด
อย่ามาใส่หัวเอื้อยติล่ะ
อย่า
<laughs> ดื้อได้เพิ่นน่ะบ่ลุงเอ้ย
จะพอได้ก็ได้ก็ได้ดอกก็ได้
นี่นาซาเลยลักลี่แล้วบัดนี้นะนี่บ่เห็นนาซาแล้ว
นี่หานะซ่าคุณ
นี่ กิ๊กกุ๊กดู นี่บ่เห็นเอื้อยซ้ำบัดนี้
ไปหาเลยนะซ่าไป เดี๋ยวเขาเหงาใหม่แล้วเด้อยัน
คอยได้ลูกคอยได้อย่าล้มใช่ไหมได้ลูก จ้าคนละ
ตะกี้ไข่มันละลายเฮา
เสียงรถปันเขาสนั่นยามนี่พี่น้องเอ้ย
ก็มันเขาก็มามาแล้ว
ลูกเคยพะหน่อยกันมัดกองไว้เนาะ เรือไล่เติบเขาเขาก็ได้ ถ้าลุงเมื่ออยากแล้วแล้วบ่เนาะ
เออแล้วไปเลย
ไปถามพอลงดีซะ
แล้วไปเลยทางหลุมนะ สิปันกันอะไรมันเห็ดผู้เดียวคือเก่า <laughs> ปันแต่เห็ดผู้เดียวคือเก่า
บัดบัดบัดสุดท้ายก็สิได้เห็น อันเป็น ของไผแล้วบ่
สุดท้ายก็เธอคือเก่าเห็ดอิหยังผู้เดียวเธอคือเก่าโอ้ยดีได้แม่มันบ่
มันแม่นบ่
ยังนะคะ
มันหายไปได้เฮิงเติบเลยพี่น้อง
โอ้ยฉันลงแล้ว ไปเลย
ให้น้องเล่นไม้เล่นตอกลูกอ่ะเก็บคืนได้เด้อ ขอคืนนะผู้ไปถิ่มไว้ผู้
อ๋อ มันสิเพื่อหายไปหาซ้ำนี่ ไปเลย น้ำก็บ่ได้ถือลงมาซ้ำพายแต่กระตาลูกไม้มาที่นอกก็บ่ถือหาน้ำก็มาทามน้ำนั่นไม่เฒ่า
โอ้ยมันอิ่มแน่ผูกไว้แล้วก็ขึ้น
ผูกแล้วเด้ ผูกเบิดแหละ
ผูกไว้เบิดแล้ว
ผูกได้หาฮักก็มานั่ง บ่ผูกเจ้าเด้อ ก็นักก็ผูกนั่นนั่นนั่นหรอก
ผูกไว้ด้วยนะสิกินข้าวเจ้าหมดนี่ ถ้าผูกไว้ด้วยเนยเนื้อง้อยเจ้านี่เด้อ
นี่ก็ผูกเองโลดไม่เท่าเมื่อยแล้วสิได้โตผูก
ซาเอ้ยมันสิตกได้ฮะนั่นน่ะ
ใช่เฮ็ดไปเนาะ
ตกลงมาเลยชั้นล่างหักได้ฮะ เขาก็ปีนเก่งนะเด็กหน่อย
แรงดิก็ปอกปอกอยู่
เออปล่อยงัวเบิดหั่น หาบักหอยหาเขียดเนาะเนาะฮะไปบ่
มึงใส่น้องใส่
สองขางนะ
ตัวขาได้เปลี่ยนละขางเดียวเลยพอดีเลย โอ้ย
ไม่บ่มีหยังบ่มีหยัง
บ่มีหยังดอก มันเคยหยาม
เออเคยเห็น
แล้ว
อย่าให้เลย
หยุด
แล้วบอกแหงซึ่งลึงได้น่ะนะ
บ่ปากมันกลัว
เออม่วนได้เพิ่นนี่มาเล่นน่ะมันเย็นเด้
นี่
อยู่เถียงมันบ่ม่วนเด้อ อันได้มาเล่นน่ะบ่หาม่วนบ่ลูก
แล้วลิ้นก็
เออค่อยๆค่อยๆ
ข้างในไหลเลยเด้อข้างในเลยบักไหลเด้อ ข้างในเลยบักไหลข้างในมาจับแม่อ้าวมันเจ็บข้างในเจ็บแล้วบริเวณบริเวณกระพก
ข้าวเจ้าเฮายังเฮิงเติบอยู่บ่จ๊ะ
ข้างในข้างในไหลเลยเด้
เออ
ยังเขียวอยู่
อไหลยิงเลยเด้อข้างในสีไหลยิงข้าง
มันเฉย
ย่างไปเบิ่งข้าวเจ้าค่ะ
ในสีไหลยิง
มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งข้าวเจ้า แต่เขา เคยไปย้อยนี่ก็ เขาไล่เติบของเขา เลือกครึ่งหนึ่งหมดแล้ว ตัวมัดแล้วก็มี อืมเขาลูกเคยแล้ว แมนเบิด ตัวแดงนะแมนเบิดพี่น้องเอ้ย แมนเบิดของลูกเคยแล้วอันนี้เขาเจ้าเฮาดอกตัวเขียวๆนี่ เขาเจ้าเฮา เออทำนี่ละเขาเจ้าเฮากัน สามสี่ไร่บ่ได้บ่ จักสอบจัก สามสอบ สามสอบก็กุ้มเด้ ว่า โอ้ยแถวนี้มันตายนำเนาะ เกี่ยวกับไปบ้าๆบ่ได้นี่สามไร่ จ้ะ อันนี้เขาเขาตัดแล้วนะลูกเคยเราตัด เหียเนาะ ตัดเนาะเขาบ่ได้เกี่ยว ก็แม่นพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเฮา ปีหน้าก็ใส่อีกแต่ว่าก็ใส่บ่หลาย ก็ห่วงใหญ่อยู่กับเขาเจ้า อยู่แจป่า กุ้มกินอยู่ดอกส่วนหลายก็ มีแต่ซุมเฮากิน แม่ย่าเราก็บ่ค่อยกิน ดอกอันนี้งามๆเลย อันนี้ก็แม่นเด้อนี่ เขาลูกเคยพี่หน่อย คันพุยพ่อมันนี่งามนะตรงนี้ พุยบ่พอมัน อ้าไห้นี่ก็ยังบ่ทันได้กู้เลย กู้ที่ทางลุ่มขึ้นมา ฝนบ่ตกอีกบ่ เจ้าเฮาต้อง กำลังต้องการน้ำกำลังใส่นม ก็ยังซุ่มอยู่ดอกมันก็ได้ หอมขนาดเขาเจ้า พอเห็นหมากเห็นห่วงมันก็มีกำลังใจแหน่ชาวนาก็ คือว่าแหละราคามันก็ตก แต่ก็คันบ่เฮ็ดก็ซื้อเขาก็ แพงอีกได้คันเฮ็ดก็ไคแหน่ อิหยังสิแพงก็ อย่างน้อยๆก็มีข้าวกินแหละนะ คันซื้อทั้งข้าวทั้งหลายอย่างซื้อ พริกปลาแดกแป้งนัวก็พอแห้งแล้วเนาะซื้อข้าวอีกแห้งแล้ว ใครจะมีข้าวมีน้ำไว้ กิน ต่อไปก็สิมากลนหูกบเลยแหละแต่ว่ามันยังบ่ทันเข้าดอก หูกับปอกกระปูแหละกบมันเข้า ตัดยายๆอยู่เท่านี้แหละ อีกหน่อยก็อยากขึ้นเมื่อแล้วบ่จ๊ะ ผูกงัวไว้แล้วก็ขึ้นเมื่อนี่พ่อพ่อน้องหลีกู้ยังแล้วนี่กันผูก ปล่อยงัวสบายเลยแหละ เหลืออีกบ่หลาย บ่ได้นะพี่น้องเอ้ยก็สิได้กู้เบิดแล้วล่ะเราก็ได้ แต่ปล่อยงัวเราก็ มาปล่อยหน้าไผก็อยากแล้วหลายแล้วล่ะ บางคนก็แล้วไปนำ แล้วก็แม่นปล่อยเลยนะงัวก็ได้ ปล่อย มันจะไปกินทางใดมันไปคำจังหาผูกมัน ยากแน่ก็ช่วงนี้แหละ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามรับชมเมื่อก่อน